เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายนะครับมาจาก GM ต่างชาตินะครับยอยก็คือผมได้ID พวกนี้นะครับผมมาจาก GM ต่างชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า ID ที่ผมได้มานะครับ มันจะแปลกแค่ไหนนะฮะ ID แรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ58478นะครับผมแล้วก็070นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแปลกแค่ไหนเนาะ ID แรกนะครับผมอยู่ clan VIP นะครับ นี่นะครับผมเป็น clan VIP นะครับแต่ว่าที่ผมได้มานะครับคืออยู่ clan VIP เกือบหมดเลยครับไลค์นะครับผมอยู่ที่ 24,667 นะครับแล้วก็ rank Grand อันนี้ก็จะเป็นได้รับมา1 season น่าจะเป็นแบบว่าขึ้น heroic 1 season อะไรอย่างงี้ครับอันนี้ได้รับมา6 season นะครับคือแบบมีแบบเท่มากนะครับแล้วเขาจะเขียนเหมือนคล้ายๆ แบบว่าเป็นภาษาอาหรับอยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็แบบเติมอันนี้ก็คือเยอะมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแปลกยังไงตะไบแคนไข่นะครับสกอร์การเล่นอะไรอย่างนี้เขาก็มีแค่นี้นะครับผมอยู่ rank Grand นะเล่นไป212ตานะครับอัตรายิงหัว25นะครับ kill death 2.70นะครับแต่ว่าอยู่ rank Grand นะก็อันนี้ก็ถือว่าอ่ะไลค์เยอะนะครับแต่ว่าไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดู ID ต่อไปกันเลยนะฮะผม ID ต่อไปนะครับผมเป็นน่าจะของชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับ58นะฮะผม34แล้วก็8521เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงโอเค ID นี้นะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงก็เติมไว้ประมาณแค่นี้นะครับไลค์อยู่ที่ 59,320 เลยนะครับคือแบบไลค์เยอะมากทุกคนแล้วก็มีแบบหมวก F A K A ลูกซองอัพเต็มนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับแต่ว่าเขาจะเหมือนจะไม่ค่อยเล่นนะครับแล้วก็มีตานี้คือมันจะมี2อย่างนะครับตานี้คือเป็นของ creator กับของ GM นะครับถ้าเป็น GM ก็จะมีตานี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น creator ถ้าเรา sub เยอะๆหรืออะไรเขาก็จะให้ตานี้มาอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับก็ประมาณนี้แหละเท่าๆที่ผมรู้มานะครับสกอร์เล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับผมไป ID ต่อไปนะครับผมID ต่อไปนะครับผม1เดี๋ยวผมกดใหม่ก่อน14นะครับผมแล้วก็821183นะครับID นี้นะครับผมไลค์โคตรเยอะทุกคน999คือแบบเป็นไลค์ตันนะครับผม 99,999 นะครับเป็นไลค์ตันแล้วก็เติมไว้โคตรเท่ประมาณ33 199 899อะไรเนี่ย166คือแบบทำเท่เกินโอเคนะครับแต่ว่าสกอร์การเล่นก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube ของเขานะครับช่องทางการติดตามเขานะครับก็คือแบบน่าจะเป็นคนดังในของต่างประเทศนะครับอันนี้นี่อันนี้ก็สกอร์เขานะฮะประมาณนี้ครับผมไป ID ต่อไปนะครับผมจะไปแบบว่าเร็วๆมากแล้วกันนะครับไม่เร็วมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เพราะว่านั่นแหละครับผมแอบจะรีวิวแบบว่าเร็วๆแล้วกันเนาะจะได้แบบไม่ดูน่าเบื่อนะครับผม94นะฮะแล้วก็71801นะฮะน่าจะถูกนะครับ ID นี้ นี่อันนี้ก็เป็นแคน VIP เหมือนกันนะครับส่วนมากคนที่แบบว่าเติมเยอะๆจะอยู่แคน VIP หมดเลยนะครับแล้วก็ หัวแคนก็จะเป็น VIP แล้วก็ภาษาอาหรับอ่านไม่ออกทุกคน <laughs> โอเคนะครับผมแต่ว่านี้เขาเติมไว้เยอะนะ 5,000 4,000 3,000 แล้วก็เว้นไว้ช่วงหนึ่ง นี่อันนี้ก็เป็นภาษาส่วนมากจะเป็นแบบว่าคนอาหรับอะไรเงี้ย สกอร์การเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคไป ID ต่อไปกันเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไลท์ตันนะคนนะทุกคนไลท์แบบ โคตรเวอร์นะฮะผม โอเคนะครับผมไปคนต่อไปกันเลยนะฮะ คนต่อไปนะครับผมอันนี้ก็อยู่แคน VIP เหมือนกันนะฮะผม คนต่อไปนะครับ1 7 7 7 2 0 2 7 4 8คนนี้ก็อยู่แคน VIP เหมือนกันนะทุกคน V2 น่าจะเป็นสาขา2หรือเปล่าเอ้าทำไมแคนมันดูไม่ได้หรือว่าเขาออกจากแคน VIP แล้วทุกคนเมื่อก่อนผมเห็นเขาอยู่แคน VIP นะครับเขาเติมไว้ขั้นหนึ่งนะครับ 5,600 แล้วก็สกอร์การเล่นนะครับก็มี ไม่ค่อยเยอะนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ถือว่าแปลกอยู่นะ ไลท์อยู่ที่ 1,700 นะครับไปผม ID ต่อไปกันเลย ID ต่อไปนะครับผมอันนี้จะแปลกตรงที่ว่าสีขั้นสูงนะครับ18527นะฮะแล้วก็83776นี้จะแปลกตรงที่ว่าสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ดูสิทธิ์ขั้นสูงทุกคน2 7 2 2 9 9 6 6 7 7คือแบบเติมไว้แบบ <laughs> สับรางสับรางทุกคน โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวดูสกอร์การเล่นนิดนึงสกอร์การเล่นก็แบบไม่ค่อยอะไรเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็คือผมอยากทำแนวนี้อยู่นะครับแต่ว่า ID มันหายากเหลือเกินนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำนานแล้วนะครับแนวแบบพวกดู ID อะไรเงี้ย ก็อยากทำเลยครับแต่ ID มันหายากนะครับผมก็ถ้าใครรอดูแนวนี้ก็รอดูมันอาจจะนานหน่อยนะครับ1อาทิตย์คลิปหนึ่ง2คลิปอะไรเงี้ยคือแบบ UID มันหายากทุกคนโอเคนะครับไป ID ต่อไปนะครับผม2539แล้วก็86680 ID นี้ก็ ถือว่าเก่าแก่นะครับผมมีภาพปิดจมูกสิทธิ์ขั้นสูงนะครับแล้วก็ แบบเติมไว้น่าจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับแบบสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆอ่ะถ้า ID นี้ยังเล่นอยู่อ่ะมีพวกท่าแรท่าวิดพื้นท่าไก่อะไรเงี้ยคือแบบมีครบเลยนะถ้ายังเล่นอยู่นะแต่เหมือนเขาจะไม่เล่นไปแล้วนะครับเหมือนเขาจะ เลิกเล่นไปแล้วสกอร์การเล่นก็ประมาณนี้ โอเคนะครับผมน่าจะ อีก2 ID นะครับสำหรับคลิปนี้ไป ID ที่8นะฮะ 1 1 8 5 5 4 8 6ไปครับผมID นี้ก็ ถือว่าที่ผมเอา ID นี้มามันไม่ได้แปลกไหนครับมันแปลกตรงเนี้ย เนี่ยผมอยากได้เนี่ยเหมือนเขาทุกคนแบบทำเป็นตาสิทธิ์ขั้นสูงอะคือแบบ เท่เฉยทุกคนคือแบบทำได้ไงวะผมอยากได้อันเนี้ยนะครับคือมันแปลกนะตรงตาสิทธิ์ขั้นสูงอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ก็แคน นี่ก็จัดอันดับอ่ะโอเคครับผมไป ID ต่อไปดีกว่า ID สุดท้ายนะครับผมของคลิปนี้นะครับผม 189999575 ID สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ไป สิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆนะครับผมแล้วก็ น่าจะเลิกเล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปแนวนี้เดี๋ยวผมจะหามาทำให้อีกนะครับคือ UID มันหายากจริงทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะผมไปผมบ๊ายบาย